ถอดรหัสภาพชื่อนักฟุตบอล
เฮ้ยเจ้าเกมนี้วะ
อะไรอ่ะ
สายเยิ้ม
ไม่ใช่ ชื่อนักฟุตบอล
อะไรอ่ะ ขนมนี้เขาเรียกว่าอะไรนะขนมของคนใต้เออ
ลา
ลามอส
ไม่ใช่ครับ
ลาเยิ้ม
ลาฟินยา
ลาปินยาครับ
เอ้ย
อ๋อมีตัวย่าอีกตัวนี่หว่าไม่ทันเห็นไหม อ๋อลาฟินย่าฟินยังเลยอ๋อแจ็คสันเบิร์น
ไมเคิลเบิร์น
ไมเคิลเบิร์นครับ
เฮ้ย
แจ็คสันเบิร์น
เฮ้ยชอบชอบ
เฮ้ยชอบเกมนี้เหรอ
เฮ้ย Leesaw
ถูกครับ
เฮ้ยชอบอ่ะชอบชอบชอบ
เออแม่ขวัญลี
มิลิเตา
ถูกครับ
เฮียถูกเฉย
มิลิเต่า ชอบชอบชอบ
นาวาด
นาวัต
นาวาสครับ
เอาว่า
เอ้าไม่ถูก
เออ
สำเอ้ยมันนิวสำเนียงอ่ะเพื่อน
อ่ะ เฮ้ย
มันก็น่าจะถูกนะเว้ยเพื่อนสำเนียงมันได้อยู่นะ
นาวาสนา
เออนิว
ก็รู้อยู่นะว่าเป็นใครอ่ะ
วาส นาวาส
เออนาวัตอ่ะ
รู้ไอ้คนดูไอ้คนดู
ก็ทายถูกนะว่า
เออ
อะไรวะ
เป็นใครเออถ้านาเขียนนะเออค่อยไม่ถูก
โบชิ
ไม่ใช่ครับ
โบกุชิ
อะไรนะครับ
โบกุชิ
โบจิ
โมนุชชี่
โบลูชี่
มันอ๋อกุชชี่เหรอ
โบนุชี่โบนุชี่โบนุชี่
โบนุชิ
ไม่รู้ใครได้เมื่อกี้ว่า
กุชิ
ไม่รู้
เฮ้ย accent ผมได้นะจาน
โอ้